โอเคครับผมสวัสดีครับผมครูโดม ทุ่มฝันครับวันนี้เรามาเรียนรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับคอร์ส TOEIC เป็นหัวข้อการตะลุยโจทย์ในส่วนของ part 5 incomplete sentence นะ วันนี้ ดูเรื่อง grammar โอเคเราไปดูรายละเอียดกัน ปุ๊บนี่โอเค ผมทำให้คุณแล้ว practice exam คืออะไรการเรียนกับผมนะตะลุยโจทย์ เรียนแบบซุนวูรู้จักซุนวูอ่ะเรียนแบบนักรบอ่ะ1 2 3ลุย <laughs> แล้วตรงไหนติดตรงไหน grammar ตรงไหนค่อยไปดูพื้นฐาน นะ practice exam การตะลุยโจทย์นะในสไตล์ข้อสอบเสมือนจริงโอเค เฮ้ย part 5เราได้เรียนรู้ไปแล้ว incomplete sentence นะ incomplete sentence ก็คือการเติมคำลงในช่องว่างให้ประโยคสมบูรณ์นะมีอยู่2ส่วนมีทั้ง grammar ฮะหรือเป็น vocab part 5นะส่วนใหญ่ก็ประมาณ 50 50 50% 50% ก็อะไร15 15 ข้อนะโดยประมาณโอเค ไม่รีรอ <laughs> วันนี้ผมมีการบ้านให้คุณ3ข้อใครที่ยังไม่ได้ทำเมื่อวานนี้ก็เข้าไปดูใน Facebook ทำด้วยตัวคุณเองก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันแป๊บเดียวนะทำก็จับเวลาด้วยนะ ไม่สู้ตอนนี้จะสู้ตอนไหนนะหรือจะรอยันเกษียณเลยปัจจุบันนี้นะใบปริญญาตรีแม่งไม่พอนะใครที่ไม่มีคะแนน TOEIC นะแม่งเหนื่อยยันตายเหนื่อยยันแก่เหนื่อยยันเกษียณเอางี้ดีกว่า เอาว่าโอเคพูดแล้วเดี๋ยวท้อเนาะ <laughs> ไปดู โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มนิดหนึ่งขอเท้าความนิดหนึ่ง TOEIC เนี่ยความยากของมันเนี่ย ไม่ถึงขนาด TOEFL ITP นะ เดี๋ยวเราทำข้อสอบเราก็เห็นแล้วถ้าเทียบด้วยตัวผมเองนะผมคิดว่ามันอยู่ในระดับที่สูงกว่าข้อสอบราชการนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นข้อสอบราชการเรียนรู้ได้นะคนที่จะไปสอบกพ.คนที่จะไปสอบตำรวจทหารเรียนรู้จาก TOEIC ได้นะ grammar โอเค ไป TOEIC อย่างที่บอก grammar vocab มันไปด้วยกันนะ grammar ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายกว่า vocab นะแต่ถ้า ไม่รู้ความหมายของคำศัพท์ก็จุกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะ ไปเรียนรู้กัน ข้อที่หนึ่งเวลาทำข้อสอบอะไรมอง choice หนึ่งมอง choice อย่างที่ผมบอกเสมอไอ้ trick และเทคนิคอะไรพวกนี้ขั้นตอนอะไรพวกนี้คุณรู้กันหมดแล้วนะนะ หรือว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็เรียนรู้ มันไม่ใช่ trick เทคนิคอะไรมากมายหรอกเป็นแค่ขั้นตอนการมองนะมันอยู่ที่ มองให้เป็นระบบมองหนึ่งมองสองมองสามมองสี่อะไรพวกนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์การทำข้อสอบด้วยนะ มอง choice ให้ดูว่าเป็นอะไร ให้ดูว่าเป็น grammar หรือเป็น vocab ถ้าเป็น vocab ต้องอ่านทั้งประโยคนะแต่ถ้าจะเป็น grammar มองหน้าขีดหลังขีด โอเค สองหลังจากนั้นไปดูตัวหน้าขีดหลังขีดซึ่งเป็นอะไร วิธี เพราะอะไร หลังขีดเนี่ยเป็น O เพราะฉะนั้นเราต้องหาคำนำหน้านามใช่ไหม possessive adjective ใช่ไหมเราต้องหา adjective มาเติมนี่ นะ สอง มอง keyword หน้าขีดหลังขีด สามวิเคราะห์ประโยค แต่ผมวิเคราะห์ไปให้คุณแล้วล่ะนะจริงๆแล้ววิเคราะห์ประโยคเลยก็ได้นะ S S and เชื่อม celebrate O by dinner นี่ นี่นี่นี่เขาเรียกว่า prepositional phrase ไปศึกษาแล้วกันนะ วลีที่ขึ้นต้นด้วยคำบุพบทนะวลีคืออะไรวลีคือประโยคที่ไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ยังไงไม่สมบูรณ์คือไม่ต้องมีประธานและ verb นะ verb คืออะไร verb คือคำกริยาคำที่ทำหน้าที่เป็นภาพแสดงของประโยค <laughs> คุณต้องไล่ไปอย่างเงี้ยแล้วประโยคคืออะไรประโยคคือ s บวก v ยาว <laughs> โอเคแต่หลังจากนั้นปุ๊บ สิ่งที่เราควรทำคือ4 4คืออะไร4ก็คือตัดช้อย นี่ คุณต้องมีพื้นฐานแกรมมานะ A D D นี่เป็นอะไร D นี่เป็น subject pronoun นะ เนี่ย ตามด้วย verb นะ subject pronoun เนี่ยส่วนใหญ่มันตามด้วย verb ข้างหลังนี่เป็นอะไร ข้างหลังเป็น noun เพราะฉะนั้น ผิด b boy them them เป็นกรรมเป็น object pronoun ทำหน้าที่เป็นกรรม กรรมเนี่ยมันไม่ตามด้วย noun นะผิดนี่ C cat there เขาเรียกอะไร possessive adjective ใช่ไหมถูกตอบ C cat ทีล็อก there s possessive pronoun ไม่ต้องตามด้วยคำนามแล้ว ผิดนี่เพราะไอ้ตัวนี้เป็น noun ใช่ไหม pos o pos adj นะคำนี้บวก noun คำนี้ลบ noun ไม่ต้องมีคำนาม โอเค they ส่วนใหญ่ตามด้วย verb นะ them เป็นกรรมของประโยคไม่ต้องตามด้วยอะไรทั้งสิ้นนะ โอเค ผมมีทริคให้คุณอย่างหนึ่งนะข้อสอบถ้าเห็น pronoun อยู่ใน choice เนี่ย ให้ดูตัวหลังขีดว่าเป็นคำนามเปล่าถ้าใช่ เราก็ต้องไปดูของมันตอบ C cat นะจบแล้วง่ายไหม จริงๆแล้วไม่ถึง5 วินาทีด้วยสำหรับผู้ที่ทำข้อสอบบ่อยๆนะ ข้อสอบมันมีทั้งยากและง่ายแต่คำว่ายากและง่ายของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ ง่ายคือเรารู้ ยากโอ้โหมันก็ สุดๆแต่ข้อสอบ TOEIC ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ ทีนี้ สิ่งที่ทำต่อไปคืออะไร5เลือกและผลคำตอบ 6อยู่บ้านทำอะไรพูดบ่อยๆให้คุณจำเงี้ยอยู่บ้านทำอะไร เก็บคำศัพท์นะ ฝึกอ่าน จดตามเสียงแล้วกันนะถ้าท่านใดต้องการจดนะเวลาเรียนรู้ผมนะคุณต้องมี A5 ครั้งนี้ลงสูตรครั้งนี้ลงคำศัพท์ ไปทำงานเอาไปด้วยนะรักษายิ่งชีพนะก็เป็นสมบัติของเราอ่ะนะ ฝึกอ่านเก็บคำศัพท์นะอยู่ในห้องสอบถามว่าจำเป็นต้องแปลไหมไม่จำเป็นแต่ทำได้ก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ใช่มีแกรมมาอย่างเดียวมันมีทั้งเรื่องของการต้องดูความหมายของ องค์ประกอบรวมทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะใน part 6 part 7อ่ะอื้อเลยเนี่ย แต่ถ้าอยู่ในห้องสอบ อยู่ห้องสอบ no need ไม่จำเป็น นะแต่ทำได้ก็ดีใช่ไหม ทำอะไรที่มันมากกว่ามันดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะเรียนรู้ผมพาคุณฝึกแปลด้วย โอเคไป ปุ๊บนะ Miss Jenny and Mr. Mike celebrate อะไรเฉลิมฉลอง their ก็คืออะไรพวกเขาโปรโมชั่นของพวกเขา by buying โดยการนะ by บวก ing โดยการซื้ออาหารเย็น เลี้ยงอาหารเย็น for the whole team สำหรับทีมงานของเขา ทั้งหมดเลย นะตัวเองได้รับการโปรโมทก็เลี้ยงลูกน้องบ้างเลี้ยงทีมบ้างตัวเองประสบความสำเร็จลูกน้องไม่เคยได้กินข้าวเลย <laughs> อีกหน่อยใครจะทำงานให้คุณนะโอเค ในประโยคข้อนี้เขาไม่ได้เขียนไว้หรอกผมคิดเอง <laughs> โอเคไปใครเครียดไปข้อ2ครับโอเคครับผมต่อนะข้อ2มอง choice ปุ๊บ1มอง choice 4ก็คือ choice ใช่ไหมมอง choice ปุ๊บมันเป็น grammar ไม่ grammar ก็ vocab มันเป็น grammar สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราไปดูหน้าขีดนะหลังขีด นะหรือคุณจะไปวิเคราะห์ประโยคไปเลยก็ได้3ไปวิเคราะห์ประโยคอะไรก็แล้วแต่นะไม่จำเป็นต้องเหมือนผมเป๊ะเอาที่คุณถนัดนะ เอาตามด้วย noun นี่แสดงว่ามีคำนามอยู่นี่ noun one of most นะ most มันเป็น adverb ก็ได้นะเป็น adjective ก็ได้ adverb ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น noun last year คำนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น adverb of time เนี่ย เบรกไว้งี้ was นี่เจอวะมี verb นะ was เป็น linking verb ตัวหนึ่ง c complement of ก็เบรกไว้งี้ป๊อป prepositional phrase เจออีกแล้วนะ พอแล้วนะอย่างนี้ตัวที่เราต้องตอบคือต้องตอบแหละ คำขยายใช่ไหมadj จบเลยทีเดียวตัวไหนเป็น adjective เนี่ย นี่ ถ้ามีคำตรงใส่คำตรงก่อนเลยนะ สมมุติว่ามันมี ed ing able นะเลือก able ก่อนเลือกคำตรงก่อนนะตอบ c cat เห็นไหม remarkable ซึ่งไม่ธรรมดา หรือโดดเด่น ส่วนใหญ่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จนะ อ่ะหลังจากนั้นปุ๊บก็ไปฝนคำตอบนะ แล้วก็ จดคำศัพท์นะแล้วก็ฝึกอ่านและแปลผมทำให้ดูนะ One of our most remarkable accomplishment accomplishment ว่าความสำเร็จ เป็น noun นะ คุณต้องเรียนเรื่อง suffix ment noun able adjective นะ หนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุด ใช่ไหม adjective หนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุดของพวกเราเมื่อปีที่แล้ว last year was the launch of the sport coupe ก็คืออะไร คือการเปิดตัว sport coupe one of ก็คือหนึ่งใน นะมักตามด้วย noun ผูกพจน์ เขียนให้ หนึ่งในนะความสำเร็จที่โดดเด่น ที่สุดของพวกเราเมื่อปีที่แล้ว คือการเปิดตัวรถสปอร์ตนี่คูเป้นะ แค่นี้เองเพ่นเลย <laughs> นะ ง่ายนะ grammar ง่ายกว่าคำศัพท์นะโอเค เวลาเฉลยแล้วมันง่ายหมดละแต่เวลาถ้าเจอข้อสอบจริงครับสุดๆนะโอเคไปข้อที่3ครับโอเคไปข้อที่3ปุ๊บ มอง choice สิ เรื่องของอะไร grammar มองหน้าขีดหลังขีด is highly highly เนี่ยนะ adverb นะ and conjunction should achieve นะ should นี่ไหม should ตามด้วย v1 นะเขียนแล้วก็ได้ our แสดงเป็นกรรมนะ our ตามด้วย noun เนี่ย noun โอเค วิเคราะห์ประโยคสิ S เป็นอะไรเป็นประธานนะ department things thing เป็นอะไร thing เป็น verb ตัวหนึ่งthat นะเป็นอะไร conjunction the new product S L V แสดงว่าตัวนี้หายไปคือ C C เท่ากับ complement complement ก็คืออะไร ADJ ตัวไหนเป็น adjective เนี่ย C อย่างที่ผมบอก เห็น ed ing และ able อยู่เลือก able ก่อนนะเลือกคำตรงมันก่อน นะซึ่งสามารถซื้อขายได้ สามารถ โอเค <coughs> market นี่มันเป็นได้ทั้ง noun และ verb นะ การตลาดนะการขาย แล้วแต่ถ้าเป็นการกระทำก็ขายนะ โอเค เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ไปเลือกและฝนคำตอบซะก็คืออะไรตอบ C จบเลยดำสนิทนะนี่ อยู่บ้านฝึกอ่านคร่าวๆ The advertising department มาแผนกโฆษณา thinks คิดว่าแปลประโยคด้านล่างมากนะ thinks that the new product is highly marketable ก็คืออะไร ซึ่งสามารถซื้อขายได้นะแผนกโฆษณาคิดว่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ของพวกเราเนี่ย กำลังเป็น ที่ต้องการในตลาด ต้องการคืออะไรซื้อขาย อย่างมาก และมันควรจะประสบความสำเร็จและ ควร จะประสบ ความสำเร็จ ในยอดขายตามความคาดหวังของพวกเรา ประมาณนั้นนะ ควรจะประสบความสำเร็จ ตามยอดขาย ของพวกเรา ของเราก็ได้ที่ได้ตั้งไว้ ที่ได้คาดหวังไว้คาดหวัง expect นะ พอแล้ว อย่า <laughs> ไปทำอะไรมาก หลังจากนั้นปุ๊บ นะฝึกอยู่บ้านก็อ่านไปอ่านมาเงี้ยนะเดี๋ยวคุณก็ไปอ่าน part 6ได้ถ้าคุณอ่านตรงนี้ได้นะคำศัพท์ของ ใน TOEIC มันไม่ยากเหมือนที่เราทำ TOEFL ITP ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณถ้าใครที่คิดว่าตรงนี้ง่ายคุณลองไปทำ TOEFL ITP ดูนะวนไปวนมาวนไปวนมานะแต่ผมบอกให้อย่างหนึ่งก็คือคำศัพท์มันคนละประเภทกันเลยนะ การที่เราฝึก ใน TOEIC เนี่ยคุณจะมีความสามารถในเรื่องของการทำข้อสอบ error identification เพราะมันจะแม่นเรื่องของแกรมมานะแต่ถ้าเป็น structure ต้องฝึกให้ตรงมันก็ต้องไปฝึกใน structure ตรงๆเลยนะเพราะว่า คำศัพท์มันสุดๆนะ เข้าใจให้ถูกนะตัวนี้ถ้าใช้ก็คือเขาเรียก active voice นะตัวนี้เขาเรียกว่า passive voice ถูกกระทำ active voice คืออะไร passive voice คืออะไรก็เป็นการบ้านของคุณที่ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ใน Basic Grammar ก็มีนะ โอเคจบแล้ว3ข้อเร็วไหม ให้เป็นไอเดียนะแต่ถามว่าลงรายละเอียดลึกๆได้ไหมยิ่งดี ไปดู ตรวจของคุณเองนะสกอร์คุณได้อะไรนะวันนี้สมมุติถ้าเราถูก3ข้อยอดเยี่ยมมาก นะ2ดีก็ปานกลางนะ1หรือน้อยกว่านั้น study more น้อยกว่านั้นเลยจุน นะ แล้วเก็บไว้นะบันทึกไว้นะทำข้อสอบก็ได้ จับเวลา บันทึกความถูกต้อง บันทึกความถูกต้องก็ทำสองอย่างทำเป็นเปอร์เซ็นต์ทำเป็นคะแนน สามก็คือ ทบทวน เรียนรู้และทบทวนทบทวนอะไรทบทวนการทำแบบฝึกหัด ทบทวนอะไรทำ แบบฝึกหัดเยอะๆนะ ท่องศัพท์ ท่องแกรมมา โอเค นี่มันเสี้ยวหนึ่ง <laughs> นี่มันเสี้ยวหนึ่งกับ สิ่งที่ผมอธิบายในคอร์สเยอะๆโอเคให้เป็นไอเดียนะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมความรู้ซึ่งกันและกันโอเค จบแล้ว conclusion ก็คืออะไร สิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณต้องไปจดนะคำศัพท์ไหนที่เราไม่รู้ใน3ข้อนี้นะวิธีการฝึกแปลถ้าแปลได้ไม่เป็นไรนะ อย่าหยุดการเรียนรู้นะบางคนโอ้ยผมรู้ทุกเรื่องเลยอาจารย์ ไปสอบได้เลย550 <laughs> โอ้มันไม่ใช่แล้วนะ noun คืออะไร verb คืออะไรพวกนี้เป็นพื้นฐานนะ โดยเราอาจจะเริ่มจากสิ่งที่ผมอธิบายใน3ข้อนี้ก่อนก็ได้นะไปการบ้านก็อะไร prepositional phrase คืออะไร phrase คืออะไรนะ แค่นี้นะคำศัพท์แต่ละตัว noun คืออะไร verb คืออะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะ นี่แค่3ข้อใช่ไหม โครงสร้างของข้อสอบเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่า TOEIC เนี่ยอาจารย์หลายท่าน ก็ มาให้คำแนะนำมาให้เยอะแยะมากมายนะมันอยู่ที่เราตักตวงเป็นหรือเปล่าแต่ YouTube ก็ดูมานานมากไม่ดีเหมือนกันเพลิน ไม่ค่อยจำหรอกนะนอกจากคุณ เรียนรู้เป็นคุณต้องจดแล้วทบทวนที่กระดาษ นะผมบอกให้ถ้าคุณไปเรียนรู้จากหน้าจอเหมือนดูหนังนะเสร็จ จุนนะ อ่ะโอเคจบละวันนี้ก็ไม่รบกวนอะไรมากนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะ ที่นี่เร็วๆนี้ นะอย่าลืมนะไปกดติดตาม Facebook ไว้ทำการบ้านตรงนั้นก่อนแล้วค่อยรอดู YouTube นะสเต็ปผมเป็นอย่างนี้แหละนะ นะเรื่องเพลงติดไว้ก่อนนะโอ้โหเจ็บนิ้วมาก <laughs> coming soon นะเดี๋ยวไปซ้อมก่อนนะโอเควันนี้ไม่รบกวนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการสอบขอบคุณมากที่เสียสละเวลามาดูโอเคครับผมสวัสดีครับ